ประเทศไหนๆเขาไปไกลกันหมดแล้ว
ครับ ใช่นะฮะ
มียูนิคอร์นของตัวเองกันละ
ใช่ครับ
บ้านเรานี่ไม่ได้นอกจากไม่ได้ไม่ได้พยายามจะกำกับเรื่องนี้ให้มันหรือว่ายกระดับเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยเรายังไม่ต้องพูดถึงเรื่องการส่งเสริมยิ่งไม่มีใหญ่เลย
อ่า นะฮะ ยิ่งไม่มีใหญ่เลยทั้งๆที่จริงๆ เขาบอกว่าไอ้ disruption ที่เกิดจากการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่ สี่ เนี่ย
ครับ
มันถูกชดเชยโดย sharing economy นะ สตาร์ทอัพนะครับ โดยเฉพาะแอปเรียกรถของคนไทยเนี่ย มีหรือยังนะฮะ นะ มาดูกันหน่อยนะครับว่าอุตสาหกรรมนี้เติบโตเป็นอย่างไรบ้าง ถ้าเรานึกถึงหลาย
อืม
ๆ ยี่ห้อในบ้านเราที่
มันเริ่มตั้งแต่ Uber เนาะ
ให้บริการตัวนี้อยู่
ใช่
ตั้งแต่สมัย
มันเป็น
รู้จัก
หลาย
มันเป็นบริษัท
เจ้าแรกๆเลย
ปีก่อนเนี่ยเป็น Uber
ต่างชาติซะเป็นหลัก ใช่ไหม
ฮะ
แล้วก็มา Grab
ฮะมี Uber
Grab ก็มาซื้อไป
ก็มา Grab ใช่ไหมฮะ
ไม่เมื่อก่อนเขาแข่งกันนะ Grab
อ่าเขา
อืม
กับ Uber
แข่งกันแล้วก็มา merge กัน
นะพูดง่ายคือ
อ่า
Uber แพ้แหละงานเนี้ยนะฮะ
แพ้
เพราะว่า
ฮะ
Grab อาจจะถูกจริตกับคนเอเชียมากกว่าปะ
เนี่ยเมื่อก่อนผมใช้ Uber นะ
เหรอ
เออ
ผมผมก็รู้สึกว่า
อืม
Uber ดีกว่านะ
อืมผมรู้สึกว่ามันมาตรฐานนะเราใช้ที่อเมริกามาแล้วมาใช้มันมาตรฐาน
เอ้าเหรอฮะ ใช่ไหม ใช่ไหมเออ
ใช่
แต่ว่ามันมันจะให้ประสบการณ์ต่างกันนะ
แปลก
Uber ยังไม่รวมแท็กซี่
อ่า
ใช่ไหมแต่ Grab มันรวมแท็กซี่บางทีเราก็จะปนปนแล้ว
มารวมแท็กซี่
image มันก็จะ
อ่าหรือ
ภาพลักษณ์หรือความรู้สึกมันก็จะ
หรือ
คือมัน
Grab
แตกต่าง
เริ่มเยอะกว่าไง
ขยายไปมอเตอร์ไซค์ในขณะที่ Uber ไม่มีอะไรทำนองนี้นะฮะ
อ่าใช่ไหม คือ Uber เหมือนมันยังไม่ฟิตกับความเป็นคนไทย
นะ สักเท่าไหร่
ในภาพใหญ่คือโอเคบางกลุ่มบาง sector มันโอเคอย่างเรายัง
อ่า
อืม
ใช้ได้ใช่ไหมก็หลายคนตัวแอปอะไรก็อาจจะดูแบบฝรั่งฝรั่งหน่อย
แต่ก็แต่ผมก็ผมก็คิดถึงสองสามแบรนด์เนี่ยนะไม่นึกว่าบ้านเรามีถึงสิบรายเลยเหรอ
อืม อืม เออ
เหรอ
เริ่มโตขึ้นเรื่อยๆแล้วตอนนี้พี่
แอปพลิเคชันเกี่ยวกับการเรียกรถเนี่ยนะ
อ๋อแล้วไอ้ไลน์
อืม
Ride hailing เนี่ย
ไลน์ของรัฐบาลอยู่ไหนอะ
ก็ยังมีอยู่
เออมันยังมีอยู่ไหมยังมีนี่
มี
แท็กซี่โอเค
น่าจะมียังมีนะ
มีฮะแต่คะแนนต่ำ มากเลย
number one อะไรเนี่ยอ่า
เพราะว่ารอไปนะฮะ ส่วนใหญ่คนที่เขาบอกก็คือว่ากดเรียกไปแล้วไม่มีใครมา นะ
คือก็ทำมาแบบ
แต่ว่า
เป็นพิธีอ่ะ
คนที่เป็นคนต้องลงทะเบียนกับรัฐเนี่ยต้องจ่ายเงินส่วนนั้นด้วยนะ
อืม นะ
ใช่ไหม
นะฮะ
ต้องผสมไม่ได้ค่าไม่ต้องมิเตอร์อะไรไม่รู้เขาต้องมีลงทุนกับสิ่งเหล่านั้น
ต้องไปซื้อใช่ สองสามหมื่นบาทแล้วถ้าผมจำไม่ผิดเคยสัมภาษณ์พี่แท็กซี่ท่านหนึ่ง
ผมไม่รู้อะคือแท็กซี่ไทยเนี่ยรวยกว่าผมนะ
เออ
ในรถเขาแพงกว่ารถผมอะ
ก็ใช่สิ
รถก็แพงกว่าอยู่
ใช่ไหม
เพราะมัน
แล้ว
รถแพงกว่า
มีสเปค
ป้ายทะเบียน
รถผม
ที่กำหนด
ก็แพงกว่าอยู่แล้ว
อ่า
อุปกรณ์ที่ใส่ก็แพงกว่าอยู่แล้ว
สเปคสูงกว่าผมหรือเปล่าผมไม่แน่แต่สเปคที่ต้องจ่ายเงินน่ะสูงกว่าผม
นะ เออ แต่สิ่งที่น่า
อืม
นึกออกปะ
สนใจคือแทนที่มันจะทำให้อ่าบริษัทเอกชนเนี่ยเขาใช้มือถืออันเดียวแอปอันเดียวเนี่ยสามารถที่จะใช้งานเพื่อทำมาหากินได้เลย
ครับ ครับ
แต่รัฐบาลของเรากลับมีความรู้สึกว่าไปเพิ่ม cost ให้ผู้ผู้ขับขี่แท็กซี่เนี่ยเพิ่มมากขึ้นไปอีก เพิ่มภาระขึ้นไปอีกในขณะที่ไอ้ธุรกิจแบบ sharing economy ที่มันเติบโตพี่มันก็ยังอยู่ในโลกเทาๆ ถูกไหม
อืม
ใช่ไหมฮะ มัน
รัฐยังไม่จัดการอะไรสักอย่างหนึ่ง
ถูกกฎหมายก็ไม่ถูกกฎหมาย ไม่ผิดกฎหมายก็ไม่ผิดกฎหมายหลับตาข้างหนึ่ง
ฮะ
นะฮะถ้าถูกตำรวจจับได้ก็โอช้าไปฮะ
ทั้งที่ ประเทศไหนๆเขาไปไกลกันหมดแล้ว
ครับ ใช่นะฮะ
มียูนิคอร์นของตัวเองกันละบ้านเรานี่ไม่ได้นอกจากไม่ได้ไม่ได้พยายามจะกำกับเรื่องนี้ให้มันหรือว่ายกระดับเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ย
ใช่ครับ อ่า
เรายังไม่ต้องพูดถึงเรื่องการส่งเสริมยิ่งไม่มีใหญ่เลย
นะฮะ ยิ่งไม่มีใหญ่เลยทั้งๆที่จริงๆเขาบอกว่าไอ้ disruption ที่เกิดจากการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่สี่เนี่ย
ครับ
มันถูกชดเชยโดย sharing economy นะ
ฮะ
ไอ้ Airbnb พี่ชูวัฒน์อาจจะตกงานจากธนาคารก็มีมีบ้านอยู่หลังหนึ่งมีคอนโดทิ้งไว้อันหนึ่ง
ฮะ
อ้าวปล่อยเช่ายังพอมีรายได้เข้ามาได้อะไรทำนองเนี้ย
ฮะแต่ว่าตลาดเรื่องอุตสาหกรรมไอ้
อันนี้ก็ไม่ส่งเสริม
ride hailing เนี่ยนะมันไม่ธรรมดานะ
เออ โอ้โหใหญ่มากพี่
เห็นงานวิจัยเนี่ยของธรรมศาสตร์ใช่ไหมฮะธุรกิจแห่งธรรมศาสตร์เนี่ยปัจจุบันเนี่ยอุตสาหกรรมนี้เนี่ยในประเทศไทยมีมูลค่าตลาดรวมอยู่ถึง
ครับ
สองหมื่นห้าพัน ล้านบาทนะเจ็ดเปอร์เซ็นต์ของ
สองหมื่นห้าพันล้านนะพี่
จี ดี พี ภาคขนส่ง
นะฮะและจะเติบโต
เฮ้ยไม่ธรรมดานะ
ใช่และเติบโตขึ้นนะครับมีมูลค่าถึง หนึ่งจุดสอง แสนล้านบาทในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เขาคาดนะครับคิดเป็นร้อยละ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ของ จี ดี พี ภาคขนส่งทางบกใน สี่ ปีข้างหน้านะฮะโดยผู้ใช้บริการนะครับในปัจจุบันโดยเฉพาะตัวเลขที่เขามีคือปี หกสิบเอ็ด เนี่ยอยู่ประมาณ สองจุดสี่ ล้านคนต่อเดือนและคาดว่าจะเพิ่มเป็น สิบเอ็ด ล้านคนต่อเดือนใน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วทำไมไม่เปิดให้มันมีการแข่งขันเพื่อยกระดับ คุณภาพใช่ไหมฮะ มีการแข่งขันกันทางราคาอะไรทำนองนี้นะครับ เอาล่ะนะฮะ เราเห็นอุตสาหกรรมนี้เติบโตอย่างมหาศาลนะครับและหลายคนก็ตั้งคำถามว่าเอ๊ะก็มีแต่เจ้าใหญ่ๆที่เป็นต่างชาติทั้งนั้นเลยจะมีไหมเจ้าไทยเนี่ยนะครับที่จะมาเปิดบริการนะฮะในลักษณะเป็นสตาร์ทอัพจริงๆ
อ่ะ
ไม่ใช่เจ้าธนาคารสีม่วงเจ้าใหญ่ๆไปเปิดโรบินฮูด
ครับ
มันก็เหมือนตัวใหญ่ไปทุบตัวเล็กอีกอยู่ดีนะฮะ